มาพร้อมละ
โอเค เรื่องนี้ <coughs> พี่ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อมันว่าอะไรดีเพราะว่าเกริ่นขึ้นต้นเลยว่ามันเป็นเรื่องราวที่ไทม์ไลน์ในหนึ่งคืนเนี่ยมันโคตรวายป่วงเลยเว้ยพี่ก็เลยจะตั้งชื่อมันว่าหนึ่งคืนของป๋าวายป่วงจริงๆโอเค เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าหนึ่งคืนของป๋าวายป่วงจริงๆเริ่มต้นเลยเริ่มตั้งแต่ตอนประมาณหกโมงครึ่งพี่แหละขับรถไปสี่แยก มันจะเป็นสี่แยก อย่างเงี้ยก่อนที่ เออสี่แยกงี้ ปึ๊บเนี่ยคือ ร้านเหล้า ที่พี่กำลังจะไป อ่านี่มันคือร้านเหล้าที่พี่กำลังจะไปแล้วพี่เนี่ยต้องมาจากทางนี้พี่ก็ขับรถมาปึ๊บจอดอยู่ตรงนี้ อ่ะกูอยู่ตรงนี้รอเพื่อนแล้วไม่รู้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นวันเวมันมาได้อย่างเดียวมันเข้าไปไม่ได้ก็คือพี่ต้องไปอ้อมเส้นเนี่ยอ้อมมาอย่างนี้ เออนั่นแหละพอกูไปอ้อมเสร็จกูจอดรถรอ กูจอดรถไปได้สักพักหนึ่งมันมีหมามาจากไหนไม่รู้ ทางเนี้ย
อ่ะ
สองตัว
สองตัว
ทางเนี้ยสามตัว
ไอ้เหี้ย
แล้วมันก็เดินมาเจอตรงนี้เว้ยเออ มันก็เดินมาเจอตรงนี้
เดี๋ยวมากลางสี่แยก
เออกลางสี่แยกปุ๊บไอ้เหี้ยแล้วแบบรถทุกคันอะรถรถทุกคันที่กำลังมาเนี่ยไอ้เหี้ยแบบแม่งจอดดูอะจอดดูหมาจอดจอดจอดดูหมากูก็งงแบบอะไรวะกูจอดกันทำไมอะแล้วแบบตอนแรกมันก็ดมกันไปเนี่ยมันดมกันไปเนี่ยฟุดฟิตฟุดฟิตฟุดฟิตฟิตเสร็จละ
จอดดู
เสร็จปุ๊บมันก็เหมือนว่าจะตกลงพ้องใจกันละได้พวกใหม่แต่ตรงนี้
ในพวกไหน
<laughs> ตรงนี้มันจะเป็นร้านขายมาล่าเนี่ยปิ้งย่างกูก็มานั่งอยู่ตรงนี้พวกพี่มานั่งตรงระเบียงนี้มันก็ดูดบุหรี่เหรอเออดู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 เสร็จ มันพากันเดินไปตรงนี้เว้ย
โอ้ย
หมามันพากันเดินไปตรงร้านหมาล่าแล้วมันมีหมาตัวหนึ่งเนี่ยไอตัวสีดำเนี่ยมาจากทางนี้เว้ยมันจะมีบ้านคนอยู่เนี่ยประตูบ้านคนตรงเนี้ยมันหลงเข้าไป มันหลงเข้าไปแค่ตัวเดียว ดูดบุหรี่อยู่เสียงแรกที่กูได้ยินเลยคือเสียงบับ <laughs> เสียงต่อมาคือแข็ง เสียงต่อมาคือ ได้ยินเสียงบับแล้วก็ แล้วมันก็รีบวิ่งออกมาเว้ย รีบวิ่งออกมาฟุดฟุดฟุดวิ่งออกมาไม่ดูเคี้ยเลยแม่งโดนรถชน
เอาไอ้เหี้ย
โดนโดนรถชนอะไรมันมันก็ชนปั้งแล้วก็มันก็กระเด็นมาอยู่ถลถลถลายมาอยู่ตรงแถวรถพี่แหละพี่ก็มองหน้ามัน มันก็มองหน้าพี่แล้วแล้วมันก็นอนอยู่เงี้ยพี่ก็แบบเดินไปสะกิดมันสะกิดมันแบบเออเป็นไรไหมเป็นไรสะกิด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 พอสะกิดไป มันก็ลุกลุกเสร็จมันเดินกลับไปหาพวกตัวเองแบบไม่มีเหี้ยอะไรเกิด เหมือนมึงไม่รับรู้ถึงความเจ็บเลยไอ้เหี้ยแล้วกูคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดจะจบแล้วเว้ยไอ้เหี้ยผู้คนก็ขับรถกันไปตามปกติก็สัญจรกันไปตามปกติแหละเออก็ขับรถกันไปขับขับไป <laughs> สักพักไอ้สองตัวกับไอ้สามตัวที่มันเคยดมกลิ่นแบบพวกกันเนี่ย แม่งกัดกันหน้าร้านหมาล่า มันกัดกันแล้วแบบแบบตะลุมบอลใส่แบบ ก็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 อย่างนั้นเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วแบบลูกค้านั่งรออยู่เนี่ยแล้วมันเป๋ไปใส่ลูกค้าลูกค้ามันขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ กลัวสัตว์อะแบบ เหี้ยแบบยืนยืนบนเก้าอี้หลบอะเออไอ้เหี้ยแล้วเนี่ยอ่ะจบไทม์ไลน์ตอนหกโมงครึ่งละเอออันนี้คือไทม์ไลน์ตอนหกโมงครึ่งต่อไป ประมาณ หกโมงสี่สิบเกิดขึ้นไม่ได้สิคือมันมันโคตรตะลุมบอลเลยเว้ยเดี๋ยวแบบไทม์ไลน์มันยัดมันมันยัดกันแบบแน่นเอียดแบบตัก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 อย่างเงี้ยเออนั่นแหละหกโมงสี่สิบอยู่ที่สี่แยกเหมือนเดิมที่เดิม ที่เดิมเลยพี่ก็ดูดบุหรี่อยู่ที่เดิมกูยืนตรงนี้กูอยู่นี่อ่า แล้วรถกูก็จอดตรงนี้ที่เดิมเพื่อนกูมาละเพื่อนกูขับขับรถมาถึงละ เพื่อนเสร็จปุ๊บ มันก็ขับมา แล้วมันก็ไปเลย
เอ้า
มันขับมา แล้วมันก็ไปเลยไปแบบไม่สนใจกูด้วยอ่ะไม่ไม่ไม่มองเลยว่ากูอยู่ตรงนี้ได้ไม่มองว่ากูอยู่ตรงนี้เลยขับมา เงาไปเลย
โอ้ย
ไปไหนก็ไม่รู้เออแล้วพี่ก็โทรหามันบอกว่าเออมึงไม่เห็นกูจริงๆเหรอมันก็บอกว่ากูไม่เห็นมึงจริงๆกูก็เลยบอกว่ามึงขับรถกลับมาแล้วที่กูปวดหัวมากกว่าเดิมก็คือมันไปวนตรงวงเวียนกลับมาแล้วขับรถกลับ มันไปตรงนี้ต่อ แล้วกูก็นั่งหัวโดเลยเนี่ย แล้วแบบมันก็ไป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 พี่พี่ก็เลยแบบเออมึงไม่ต้องขับละมาเจอที่สี่แยกเออมันก็ขับมาเออจอดเสร็จปุ๊บเออเจอตรงนี้ละเออกูขับรถมาตรงนี้พอดีเจอเจอกันแล้วก็บอกโอเคในใจอ่ะในในในใจกูแบบกูกูไม่โอเคอ่ะไอ้เหี้ยที่เพื่อนกูมันโง่อะไม่โอเคอ่ะแล้วแบบตกลงเข้าใจกันต่อไปก็ไทม์ไลน์ต่อไปอันนี้คือไทม์ไลน์ตอนประมาณหนึ่ง หนึ่งทุ่มละสักประมาณหนึ่งทุ่มสิบ พี่อยู่หน้าร้านกันละเนี่ยมันจะเป็นร้านแบบทรงแบบไม้ๆหน่อยอ่ะเออก็มี มีโต๊ะนั่งกินมีบาร์มีนั่นมีนี่อะไรประมาณนี้เออตอนเด็กๆกูน่าตั้งใจเรียนศิลปะเนาะ อะไรแล้วมันก็จะเป็นทรงแบบไม้ๆหน่อยนะมีแจกันมีอะไรตกแต่ง ห้อย ห้อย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 อย่างเงี้ยแล้ว ตรงหน้าร้านเนี่ย มันจะเป็นถนนเว้ยมันจะเป็นถนนแล้วตรงเนี้ยจะเป็นที่จอดรถ ไอ้ตรงเนี้ยจะจะเป็นที่จอดรถแล้วตรงเนี้ยมันตันมันเต็มมีคนจอดแล้วคนจอด มีคนจอด มีคนจอดอ่ะ แล้วมันว่างอยู่ที่เดียวเว้ยพี่เลยขับรถมาปุ๊บพี่เห็นพี่ก็เสียบกันเลยอ่ะพี่เข้าตรงนี้ละ เสร็จปุ๊บเพื่อนพี่ก็มาจอดรถอยู่ข้างๆกูเว้ย แล้วมันก็ถามพี่ว่าเออ มึงอะ แย่งที่กูกูเลยบอกว่ากูไม่ได้แย่งไอ้เหี้ยอะไรมาก่อนกูมาก่อนกูก็ต้องได้ก่อนแล้วพี่ก็เลยบอกว่าเออให้มันไปหาที่จอดที่อื่นมันจะมีเนินอยู่ตรงเนี้ยมันขับรถขึ้นเนิน แล้วมันก็ไปจอดแล้วมันก็ไปจอดตรงฟุตบาทร้านอะไอ้เหี้ย มันมันจอดจอดตรงฟุตบาทร้านเลยไอ้เหี้ยเออเนี่ยมันจอดตรงเนี้ยแล้วเสร็จปุ๊บเจ้าของร้านเดินออกมา กูก็นึกว่าจะมาด่าไอ้เหี้ยเดินมาเจ้าของร้านไม่เดินมาขอถ่ายรูปหน่อยนะคะแล้วมัน แล้วมัน แล้วมันก็ถ่ายรูปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูก็งงอะไรวะมึงเคยเห็นบอท จี ที เอ วะที่ว่าเวลามันเห็นรถสวยๆแล้วมันทิ้งโทรศัพท์มาถ่ายอะ แล้วก็เสร็จปุ๊บปึ๊บ ช่วงเวลาต่อมา เริ่มเริ่มดื่มกันไปเรื่อยๆแล้วเพลินเพลินตรงนี้มันจะเป็นบาร์ใช่ไหมเออด้านในเนี่ยมันจะเป็นบาร์แล้วพี่กับเพื่อนเนี่ยนั่งอยู่ตรงบาร์ ตรงนี้สองคนนั่งอยู่ข้างๆกันเลยแล้วก็นั่งนี่กันไปประมาณทุ่มห้าสิบก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บ มันมีผู้หญิงอีกสองคน มาโต๊ะข้างๆมาโต๊ะข้างๆนั่งอยู่ตรงนี้เหมือนกันเสร็จปุ๊บผู้หญิงอ่ะคนขวาเขามากับผู้ชายแล้วพี่อ่ะพี่ไปสนใจคนซ้ายเว้ย
เอาวะ
แล้วเสร็จปุ๊บพี่ก็แบบว่ายังอันไม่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 เท่าไหร่รอเวลาผ่านไปผ่านผ่านผ่านไปเรื่อยๆแบบรอให้เขาดื่มไปเยอะก่อนปึ๊บเสร็จปุ๊บได้ที่ละสัก สองทุ่ม ครึ่ง นั่นแหละ พี่ก็เลยสไลด์เก้าอี้ตัวเองฟึบ ฟึบ ฟึบ ฟึบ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 มันก็ค่อยค่อยๆแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เออแล้วเขาแล้วเขาแล้วเขาก็มอง พี่ก็เลยถามว่ามากับใครล่ะครับเขาบอกอ๋อมากับเพื่อนค่ะแล้วก็พี่ก็เลยถามว่ามีแฟนแล้วยังครับพี่ก็เลยถามมันตรงๆเขาบอกอ๋อยังไม่มีค่ะแล้วพี่ก็เลยบอกว่าผมชอบการแต่งตัวของคุณนะมันน่ารักดีเขาก็บอกโอเค ขอบคุณครับแล้วเขาก็ถามชื่อพี่พี่ก็บอกว่าพี่ชื่อทีแล้วและชื่อเขาก็ขอ ปกปิดไว้แล้วกันส่วนตัวส่วนตัว
ชื่อใช้ชื่อสมมุติก็ได้แล้วทำไมต้องชื่อกูเนี่ยพี่
โอเคแทนผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าน้องอุ้มตอนแรกเขาแบบเขาหน้าเด็กมากเลยเออเนี่ยน้องน้องอุ้มเนี่ยหน้าหน้าเด็กมากเลยพี่แล้วเขาเขาไปคุยด้วยคุยด้วยคุยไปมาเออคุยถูกคออะไรประมาณนี้แล้วพี่ก็เลยบอกว่าเออถ้าไม่รังเกียจอะไรกับแก้วต่อไปผม ขอเลี้ยงเองนะครับอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าได้
เท่โคตรป๋าเลยว่ะ
ได้ค่ะเขาบอกโอเคได้ค่ะแล้วก็พี่ก็แบบว่าบอกพนักงานเลยพนักงานก็คือเพื่อนกูที่มาทำงานเนี่ยพนักงานนะคือเพื่อนกูอีกคนนึงเออไอ้เหี้ยพี่ก็เลยแบบกวนตีนนะดีดดีดนิ้วแบบ
อ๋อ
อย่างเงี้ย พี่ก็เลยบอกว่าเสิร์ฟเบียร์ให้เจ๊เลยมันก็ทำหน้าเขม็นใส่พี่อะแล้วมันมันก็เดินไปหยิบแก้วมาปึ๊บแล้วก็ใส่ปุ๊บพี่ก็มานั่งนั่งตรงนี้นะนั่งชิดเขาเลยนะพี่ก็ถามก็คุยคุยคุยกันไปเรื่อยๆอะคุยนั่นคุยนี่แล้วก็เสร็จปุ๊บพี่ก็เลยถามว่าทำไมหน้าเด็กจังครับดูแลตัวเองดีเหรอเขาก็บอกว่าใช่ค่ะพอดีว่าดูแลตัวเองดีมากๆเลยแล้วเขาก็ถามพี่ว่าพี่อายุเท่าไหร่ พี่ก็บอกว่าพี่สามสิบครับเขาก็บอกว่าอยากรู้อายุเขาไหมว่าเขาอายุเท่าไหร่พี่ก็บอกว่า ครับก็ได้ครับอยากรู้เหมือนกันหน้าเด็กขนาดนี้เขาบอกว่า เขาอายุสี่สิบแล้วค่ะ
สี่สิบไอ้เหี้ย
จังหวะนั้นอะ จังหวะนั้นอะแก้วในมือกูอะที่กูแบบถือเหล้าอยู่อะมือกูอ่อนไอ้เหี้ยแก้วหลุดมือตกลงโต๊ะปักแล้วกูก็นั่งนิ่งไปเลยกูกำลังประมวลผลอยู่ว่าไอ้เหี้ยสี่สิบจริงมั้ยวะทำไมมันหน้าเด็กขนาดนี้วะแล้วก็เสร็จปุ๊บเขาก็สะกิดพี่คือ เขาก็ถามว่าเป็นไรหรือเปล่าพี่ก็เลยบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรครับพอดีว่าผม กำลังอึ้งอยู่นะครับว่าหน้าเด็กมากเลยแต่ว่าอายุอายุก็ใช่ย่อยแล้วนะเนี่ยเขาบอกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะพอกูนั่งเอ๋ออยู่อะเขาชวนเขาพยายามชวนคุยแต่กูแบบกูนั่งเอ๋ออยู่อะแล้วก็แบบเออกูแบบว่าขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับพี่อุ้มก็บอกว่าได้กูก็เมาไงแล้วประตูประตูทางไปห้องน้ำอะมันแคบแคบด้วยความด้วยความที่มันเป็นไม้และและตรงนี้จะเป็นโต๊ะเป็นโซฟาหมดเลยเว้ยเป็นโต๊ะเป็นโซฟารอบๆเนี่ยแล้วก็มีคนนั่งกินนั่งดื่มอะไรเงี้ยเออกูอะเมา แล้วมันจะมีคานประตูอยู่ตรงเนี้ย มันจะมีค่ารถตู้อยู่เนี่ยแล้วคือมึงก็รู้ว่ากูตัวสูงเว้ยกูตัวสูงมากเออพี่พี่ตัวสูงกว่ามึงอีก
ร้อยเก้าสิบใช่ไหมเท่าจำได้
เออ ร้อยเก้าสิบสาม
ห่างกันสิบเซนเอง
พี่ก็ พี่ก็เดินมาทีแรกอะพี่เดินมาตรงนี้ก่อน กูตีนเตะโซฟาเสร็จแล้วกูเซตต๊บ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 แล้วกูก็ไปเกาะเกาะประตูเสร็จปุ๊บโต๊ะข้างๆเนี่ยแม่งเป็นผู้หญิงเลยกูก็แบบกูกลัวเสียฟอร์มเสร็จเสร็จปุ๊บกูก็เลยเอามือเนี่ยยันประตูไว้แล้วกูก็เก๊ก แล้วกูเก๊กไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรเขาหันหน้ากลับไปละโต๊ะข้างๆนี่ก็หันหน้ากลับไปละกูไม่ได้หันไปมองด้านหลังไว้กูก็หันหน้าแล้วกูก็เดินไอ้เหี้ยทีเนี่ยไอ้สัตว์ ปักชนแบบโคตรดังก็เออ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 ไม่ไหวละไม่ไหวแล้วกูแล้วกูแล้วกูก็เลยวิ่งวิ่งหนีไปเลยแล้วความสวยซ้ำสวยซ้อนเลยไอ้ตรงโถเยี่ยวอะโถเยี่ยวอะมันมันจะอยู่ด้านนอกเออแล้วโถเยี่ยวอ่ะมันจะมีชายคานอ่ะยื่นออกมา <laughs> ทำไมแบบนี้เลย ยื่นยื่นยื่นออกมาเป็นชายคานแบบเป็นไม้อ่ะเหมือนเดิมแล้วโถเยี่ยวไปอยู่ตรงนี้แล้วด้วยคอด้วยแบบกูลุกลี้ลุกลนอ่ะกูแบบกูลกสัตว์อ่ะเสียฟอร์มอะกูก็รีบวิ่งมา <laughs> กูมาตำตรงนี้ต่อ กูมาตำตรงชายคานห้องน้ำต่อไอ้สักกูปัง หลังจากนั้นมากูไม่สนใจหาอะไรทั้งนั้นแหละกูทิ้งตัวกูลงไปนอนเลยแล้วแบบตากูก็จ้องฟ้าอยู่อย่างเงี้ย <laughs> แล้วกูก็ทำหน้าแบบนี้ทำหน้าบูดๆเนี่ยแล้วกูก็นอน นอนแล้วสักพักกูกูก็ลุกขึ้นมาเออกูลุกลุกลุกขึ้นมาวุบกูกลับไปเยี่ยวเออกลับกลับกลับตรงบาร์เที่ยวเสร็จปุ๊บน้องอุ้มบอกว่าเออน้องอุ้มเนี่ยจะกลับแล้วนะพี่ไม่ค่อยได้ดื่มพี่ไม่ค่อยได้ดื่มบ่อยอะไรอะไรอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยรถเขา ปึ๊บ เหี้ย รถรองเท้าช่างมันช่างมันช่างมันภาพสมมุติภาพสมมุติเนี่ยรถเขาพี่เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่เดินไปส่งพี่ก็เลยเดินมากับเขาเดินคุยกันมาอะไรประมาณนี้เดินคุยกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออก็คุยกันเลยพี่ก็ถามว่าเออเขามาจากไหนเขาบอกเขามาจากเชียงใหม่เขาก็ไปขึ้นรถตามปกติเขาก็เปิดกระจกรถออกมา เปิดลงมาก็บอกว่าขอบคุณนะคะพี่ก็เลยบอกว่าเออขับรถกลับบ้านดีๆครับแล้วความเหี้ยที่ต่อจากกูไม่รู้เว้ยว่าเพื่อนกูมันแอบสะกดรอยตามกูมามันแอบตามกูมามันดูว่ากูมาทำอะไร พอกูส่งน้องอุ้มเสร็จไอพี่อุ้มเสร็จกูก็หันหลังกลับมาแล้วมันก็ฉีดช่องหน้ากูไงกูก็แบบทางกูแบบตกใจสัตว์อ่ะเออโคตรตกใจเลยไอ้เหี้ยมันมาจากไหนวะมันก็ถามว่าเราไม่ไปกับเขาพี่ก็บอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ก็เดินกลับเข้าร้านไปตอนจากเนี้ยคือความวายป่วงที่กำลังจะเกิดขึ้นโต๊ะข้างๆมีพวกฝรั่งมากลุ่มหนึ่งแล้วตรงเนี้ยดีเจเขามาเล่นพอดีเออแล้วตรงเนี้ยก็เป็นบาร์พี่ก็นั่งบาร์เหมือนเดิมแล้วพอพี่อุ้มไม่อยู่แล้วอะพี่ก็นั่งบาร์ตรงเนี้ยนั่งตรงนี้คนเดียวเพื่อนพี่ก็ไปสนใจใครก็ไม่รู้หายไปเลยอะเพื่อนเพื่อนกูหายไปเลยตั้งแต่แม่งมาจ้องหน้ากูทีเดียววุบอย่างเงี้ยแล้วมันก็หายไปพี่ก็เห็นว่าฝรั่งเขาเมาเขาก็เต้นกันอยู่ตรงนี้เว้ยสองคนอะยืนเต้นกันอยู่
หายไป
แล้วคนเนี้ยหุ่นแบบบ้ากูบอกกูใช้เขาว่าบ้าได้เลยพี่ก็เมาพี่ก็เมามากพี่หันไปมองหน้าเขา เขาหันมามองหน้าพี่ ปุ๊บเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเกิดการมองตาเกิดขึ้นมองตาเขาแล้วเขาก็ยิ้มเขาก็ยิ้มกูก็แบบโอ๊ยเชี่ยอะไรวะกูยังไม่จบกับพี่อุ้มเมื่อกี้เลยอะไรวะเนี่ยสักแป๊บเขาอะดีเจเหมือนเล่นตลกเชี่ยอะไรไม่รู้อะตอนแรกมันเป็นเพลงแบบฮิปปี้เลยเพลงฮิปปี้ค่อยๆเล่นไปช้าๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วพอจังหวะที่กูสบตาเขาอะเหมือนโชคชะตามันกำลังบอกอะไรกูสักอย่างนึงดีเจแม่งเปิด อี ดี เอ็ม หน้าตากูอยู่อยู่ดีๆก็แบบตัดตัดฮิปปี้แล้วก็แบบขึ้นมาแบบ
อีเดีย
put your put your hands up อะไรอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็เล่นของมันไปไอ้เหี้ยแล้วด้วยความเป็นฝรั่งอะมันชอบ อี ดี เอ็ม เท่านี้อยู่แล้วไงอ่าทีนี้แม่เขาเนี่ยก็โยกหนักกว่าเดิมไอ้โยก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 เหี้ยกูกำลังโดนลุกลานกูกำลังโดนลุกลานจิตใจกูโลเลจิตใจกูโลกูเลยรีบหนีเดินกลับเข้าห้องน้ำปั๊บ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 พอพอกูไปเข้าห้องน้ำมาเสร็จปั๊บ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 เขาก็เดินตามกูมาปั๊บปั๊บปั๊บ
เอาชิบหายละ
เขาเขาเดินตามกูมากูเห็นว่าเขาเดินตามกูมาจริงๆกูควรจะเข้าห้องน้ำเว้ยกูเดินวนไปวงกลม กูเดินวนไปวงกลมเสร็จปุ๊บปุ๊บพอเขาเดินเดินกลับมาเอ้าไม่เจอกูกูเลยเดินกลับไปเข้าห้องน้ำใหม่อีกรอบนึงเขาเขารู้ว่ายังไงกูก็ต้องออกออกออกมาแล้วเนี่ยเขาก็เต้นเต้นแบบเต้นแบบยั่วยวนสัตว์เต้นแบบโคตรยั่วเลยแบบหุ่นเขาแบบโคตรบ้ากูแบบไม่ได้เว้ยไม่ได้กูต้องหยุดตัวเองกูต้องหยุดแล้วก็เสร็จไปปุ๊บมันจะมีลานมันจะมีลานตรงด้านหน้าอยู่ลานให้เต้นกูก็เดินมากูยังไม่ทันได้เอะปากหรือว่าพูดเชียร์สักอย่างกูหันไปมองหน้าเขาเขาก็มองหน้ากูแล้วเขาก็ยิ้ม ด้วยสายตาอันรุนแรงเสร็จปุ๊บ ดึงกูไปเต้นแล้วไอ้ที่กูยังคาใจอยู่ตอนนี้นะก็คือ ใช่มึงจำหัวข้อคำว่าเพลง อี ดี เอ็ม ไว้นะแล้วกูเต้นรำกัน <laughs> แล้วกูเต้นรำกันกูไม่เข้าใจสถานการณ์นั้นเลยกูไม่รู้ว่า อี ดี เอ็ม อ่ะมันเต้นรำได้ด้วยเหรอวะก็โคตรเนิบอ่ะเออแบบกูก็จับเขาหมุนกูก็หมุนบ้างเออหมุนหมุนไปหมุนกันมาแล้วกูก็เผลอหลุดปากว่าเออ you so beautiful เขาบอกว่า thank you แล้วก็เขาก็บอกว่ากูก็หล่อเหมือนกันไม่งั้นเขาไม่สนใจกูหรอกกูเลยถามว่าจริงเหรอกูเลยว่า really แล้วเขาบอกว่าชัวร์แล้วเขาก็ยิ้ม แบบโปรยเสน่ห์ใส่กูอะพอเพลงจบปุ๊บกูก็เลยกูก็เลยเอามือเขาอะมาแตะหน้าผากเงี้ยปุ๊บแล้วคนในร้านแม่งก็ตบมือให้กูกันทั้งทั้งหมดเลยเว้ย
เอาเหี้ย
ตบมือแปะแปะ แปะแปะแปะคือแบบ ตอนนั้นนี่คือแบบจากที่กูเอ๋อน้องอุ้มมาแล้วนะเอ้ยพี่อุ้มอะจังหวะตอนนั้นไปกูยืนเอ๋อกูเดินกูยืนเอ๋อแบบ กูทำอะไรลงไปวะเรื่องราวของฝรั่งคนเนี่ยมันก็จบอยู่แค่นั้นเลยเพราะว่ากูเนี่ยเขาอะตอนแรกเขามานั่งข้างกูแต่ว่าเพื่อนที่มาด้วยกันเขาบอกเขาจะกลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาต้องเดินทางต่ออะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยนั่งคุยกับกูสักพักนึงเขาบอกเออเดี๋ยวเขาต้องกลับแล้วนะเขามีเวลาอีกห้านาที อะไรนะนะอยากจะคุยอะไรกับเขาไหมเพราะว่าแบบฝรั่งเขาชอบการแบบพูดอะไรตรงๆไงมันก็น่าจะรู้พี่ก็เลยบอกไปว่าเออผมไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าเอาจริงมันก็มีอย่างหนึ่งแหละที่ผมอยากจะบอกก็คือผมว่าอยากจะบอกเน้นย้ำกับคุณเอกครั้งนี้ว่าคุณสวยมากๆเลยนะครับแล้วเขาก็แบบทำแบบตาหวานๆใส่แล้วเขาก็หอมแก้มพี่เว้ย
เฮ้ย
เขาเขาเขาหอมให้แก้มแก้มพี่แบบขาบาแล้วแล้วเขาเขาแล้วพี่ก็หันไปแล้วเขาก็ยิ้มแล้วเขาก็บอกว่า see you again ไว้มีโอกาสแล้วพบกันใหม่พี่ก็เลยถามว่าเวท เดี๋ยวพี่ก็เลยถามถามไปว่าเออแล้วจะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่เขาก็บอกว่าไม่รู้สิอาจจะมาบ่อยๆละมั้งถ้าคุณอยู่ที่นี่นะพี่ก็เลยบอกว่าอ่ะ ผมอยู่ที่นี่ตลอดนั่นแหละไว้เจอกันครับพี่ก็เลยบอกว่าชาว
ชาว
ใช่ใช่กูพูดชาว
อีโวอีโวมาเอง
กูพูดไปเลยชาวแล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบคำพูดนี่นะแล้วพี่ก็ยิ้มแล้วก็พยักหน้าแล้วเขาก็เดินไปสะพายกระเป๋าแล้วก็เดินออกร้านไป แล้วทีนี้จบจบไทม์ไลน์จบไทม์ไลน์ตรงนี้เสร็จเอาเป็นว่ามันไล่เลี่ยตั้งแต่สองทุ่มสองทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มมันจะเกิดอยู่ประมาณนี้คือไทม์ไลน์ทั้งหมดมันอัดมันอัดแน่นอยู่ในนั้นมาเลยอันนี้คือไทม์ไลน์ที่เกิดที่เล่าไว้เมื่อกี้ทั้งหมด ส่วนหลังจากเนี้ยสี่ทุ่ม ครึ่งเป็นต้นไปกูอะไม่เหลือสติ อะไรอีกทางนั้นเลยกูไม่เหลือสติอะไรทางนั้นเลย
เสียเส้นเสียสติ
แล้วมันจะมีโต๊ะอยู่ตรงเนี้ยโต๊ะอยู่ตรงอย่างที่กูบอกอะที่มันจะเป็นโต๊ะดีเจแล้วก็เป็นลานเต้นอะแล้วพี่ก็เมา เมาแบบเมาชิบหายอะแล้วดีเจมันเป็นเหี้ยไปรู้เว้ยมันเปิดเพลงเบนเทนแท็บอะ
เบนเทน เบนเทน
มันเปิดมันมันเปิดเบนเทนแท็บอะแล้วก็แบบมันก็ขึ้นมา ตึ๊ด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 แล้วแล้วไม่แล้วแม่งก็เป็นแท็บเว้ยแล้วแบบด้วยความแล้วแบบถ้าเวลากูเมาแล้วกูเป็นคนปัญญาอ่อนมากๆอะ กูก็เลยลุกจากเคาน์เตอร์แบบลุกแบบ ฟับขึ้นขึ้นขึ้นมาอย่างงี้กูกระโดดขึ้นมายืนอยู่บนโต๊ะด้วยแล้วกูก็ตะโกนออกไปด้วยความปัญญาอ่อนเลยไอ้แบบกูตะโกนออกไปว่าได้เวลาฮีโร่ คนในร้านอะดีคนในร้านมันมีน้อยไอ้เหี้ยเนี่ยมันมีแค่โต๊ะนี้โต๊ะเดียว แล้วมันขำกันทั้งโต๊ะเลยเว้ยขำกูก็แบบกูเริ่มรู้ตัวแล้วว่ากูทำอะไรลงไปกูเลยกลับไปนั่งที่เดิมด้วยความสงบเสงี่ยมกูนั่งนิ่งเลยนะเหมือนแบบเด็กติ่มคนนึง นั่งนิ่ง ไปเลยอะไรจากนั้นสี่ทุ่มใกล้จะห้าสิบกูเริ่มมีความมั่นใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วดีเจมันก็เล่นของมันไปเว้ยเล่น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 เสร็จไปปุ๊บมันเหมือนมันจะส่งซิกเคียอะไรกูสักอย่างเหมือนเมื่อกี้มันชอบใจที่กูทำแบบนั้นอะกูกูเลยหันไปมองหน้ามัน แล้วมันก็ยิ้มให้กูแล้วก็มันก็ทำนิ้วแบบนิ้วแบบชี้ชี้ให้กูแบบแบบเหมือน double อะแล้วก็ยิ้มอย่างเงี้ยเหมือนดีเจมันเป็นที่อะไรไม่รู้อะมันเล่นแต่เพลงแบบการ์ตูนอะอะอนิเมะมาได้สักพักหนึ่งแล้วอะแล้วไอ้เพลงต่อไปอะที่มันจี้เส้นกูมากกว่าเบนเทนเลยก็คือไอ้เหี้ยไม่เล่นเพลงเหี้ยนี่เว้ยแต่เป็น tap เหมือนเดิมนะ
โจโจ้
มันเปิดโจโจ้ tap เว้ย เหี้ย มันเปิดโจโจ้ tap เว้ยไอ้เหี้ยแล้วด้วยความที่แบบกูก็แบบกูก็ชอบดูโจโจ้อะแล้วกูก็แบบเชี่ยไอ้ชี้นี่มึงเอาเลยละแล้วกูก็หันไปมองภาพที่กูเห็นเลยนะต่อหน้าต่อตากูเลย
เอา
กูยังจำได้ดี ดีเจ แม่งกูไม่ได้จะ racist ว่ากูกูไม่กูไม่ได้จะเหยียดเชื้อชาติอะไรมานะตรงนี้นะแต่ว่าเขาเป็นคนผิวสีเลยดีเจเขาก็ยืนอย่างเงี้ยเขาก็เล่นแผ่นของเขาไปเล่นเล่นไปเขาก็เป็นคนผิวสีก็เสร็จไปปุ๊บ มันก็ใส่หมวกใช่ไหมใส่หมวกแก๊ปเนี่ย เอออย่างเงี้ยแล้วแบบก็เป็นคนผิวสีอ่ะ แล้วก็ มันเอามือจับหมวก แล้วก็ชี้มาที่กูมึงเคยเห็นท่าโจทาโร่ปะที่มันจับหมวกแล้วก็ชี้อ่ะเออมันทำท่าแบบนั้นใส่กูเว้ย
เอาเอามันมันมันต้องตอบโต้แล้วดิอย่างเงี้ย
ตอบโต้เชี่ยอะไรไอ้สัตว์มันก็จะมาชี้ชี้ชี้ให้กูอย่างเงี้ยแล้วก็เสร็จปุ๊บ เชี่ยกูก็แบบกูก็ทั้งมองมันอะไรของมันวะแล้วเสร็จปุ๊บพอมันชี้เสร็จมันมันมันก็ทำท่าแบบกวักมือเงี้ย กวัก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 มือเงี้ยกูก็เลยแบบ <laughs> กูก็เลยลุกจากเก้าอี้กูรู้ว่ากูต้องเล่นบทแบบไหน กูเลยเดินไป ล้วงกระเป๋ากางเกง กูก็เลยเดินเข้าไปล้วงกระเป๋ากางเกงแล้วกูก็เดินไปทำหน้าบึกบึกเดินเสร็จปุ๊บเดินไปตรงนี้เมันก็เล่นวนไปเรื่อยๆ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 ด้วยความที่แบบดีเจมันก็เมาอ่ะ มันก็เลยตะโกนบอกว่า ดิโอพี่ก็เลยพูดกับมันโชตาโร่ แล้วแบบก็ยืนมองหน้ากูอีกกันนะไอ้เหี้ยแล้วก็แบบยืนมองกันอย่างเงี้ยเหมือนแบบกูกำลังใช้สแตนต่อยกันนะทั้งที่แบบกูกูก็ยังยืนอยู่นิ่งๆกันนะแล้วก็เสร็จแบบปุ๊บเพลงจบไปพวกกูได้สติกันเลยไอ้ดีเจแม่งก็เขินก็เดินกลับไปเล่นเพลงของมัน กูก็กูก็หนีใส่เกียร์อาร์กูกลับเก้าอี้เลยแล้วนี่เสร็จอะไรอะตอนจบละเราจะกลับบ้านกันปุ๊บเออเนี่ยมันก็เป็นทางอย่างเงี้ย ก็เป็นทางอย่างเงี้ยเออกูก็ขับรถมากับเพื่อน ปุ๊บตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนละ เที่ยงคืนเที่ยงคืนกูขับรถประกบข้างมาอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีวัดตรงเนี้ยจะเป็นวัดจีนเว้ยแล้วปกติไอ้วัดเที่ยน่ะมันชอบมีกิจกรรมแล้วว่าจัดงานแห่สิงโตที่ไม่รู้แล้วก็มันจะมีไฟแบบเต็มด้านหน้าอย่างเงี้ยแบบเออเนี่ยชอบชอบชอบเอากลวยมาบังแบบไม่ให้รถสัญจรผ่านง่ายๆนะเพราะว่ากันแบบ สิงโตจะโดนรถเหยียบเลยประมาณเนี้ยแล้วมันมันก็มีที่อะไรมาตั้งไว้และไอ้ตรงซอยข้างๆเนี่ยมันจะเป็นซอยแยกออกไปตรงตรงนี้ก็ไปได้เหมือนกัน ด้วยความที่กูเมาอ่ะกูก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกกูก็แบบ คิดว่ากูอ่ะขับผ่านไปเพราะตรงนี้กูขับบ่อยกูแทบแทบไม่คิดเลยว่ามันคืออะไรเลยก็แบบ เพื่อนกูมันนะครับประกบข้างกูมา แล้วมันก็เลี้ยวไปกูก็งง มันมันเลี้ยวไปไหนอ่ะพี่ก็เข้าใจว่ามันคือกลวยของวัดจีนเว้ยสรุป กูขับรถไป พอม่านตากูขยายแค่นั้นแหละ
พ่อมึง
พ่อพ่อไอสัตว์พ่อแม่งยืนส่องไฟฉายแบบวิบวับวิบวับเลยยืนกันเต็มเนี่ยกูก็นึกว่าเป็นของวัดกูก็เลยขับรถเข้าไปปุ๊บกูก็เลยบอกกูเลยยกมือไม่ต้องเป่าครับ
ชิบหาย เดี๋ยว
มอบผมมอบเลยสรุปคืนนั้นจบยังไงคือ
กูโดนจับ
กูโดนจับไม่ไม่ต้องเป่าคืนนั้นกูไม่ต้องเป่ากูจะถอยหลังก็ไม่ได้ไปด้านหน้าก็ไปต่อไม่ได้ไอ้เหี้ยกูก็เลยต้องพุ่งชนนะแล้วคือมันหักล้างทุกอย่างเลยเว้ยช่วงก่อนหน้าเนี่ยตั้งแต่หนึ่งทุ่ม กูเจอความสุขมามากมายแล้วกูมาโดนเตะตัดขาล้มตอนสุดท้าย
โดนจับ
กูโดนจับกูโดนจับไอ้เหี้ยเออนี่แหละเรื่องราวของวันนี้เอ้ยไม่ใช่เรื่องราวของเมื่อคืนคือกูโดนจับไงไอ้เหี้ยกูกำลังออกมาเนี่ยกูกำลังออกมามันมาเลยเนี่ย
ปกติหลังเที่ยงคืนก็ต้องโผล่มาแล้วไง หายไปเลย
<laughs>
โดนจับดิ
กูโดนจับกูนั่งอยู่ในสอนอเพลินเลยเมื่อคืนสรุปเรื่องราวทั้งหมดทุกคนรอดแต่ป่าทีโดนจับ จบครับนั่นแหละเรื่องราวทั้งหมดก็คือนี่แหละค่ำคืนของป่ากับความวายป่วงเหมือนมึงมานั่งฟังกูพูดพอดแคสต์อะไรสักอย่างนึงอะ
ฟัง
<laughs> เดี่ยวกับป๋ากูอยากเล่าให้มึงฟังจริงๆว่ามันด้วยความแบบมันวายป่วงแบบวายป่วงชิบหายเลยอะ มันปั่นตั้งแต่ไอตอนที่หมาแม่ง
หมา
ตั้งแต่ตอนที่หมาละไอเหี้ยไอเหี้ยแม่ง
หมาจบ
บับ เออแล้วกูขับรถกลับบ้านมาด้วยความความโมโหเลยกูขับกลับมาแบบอย่างเร็วเลย ปล่อยแบบกูขับประมาณสองร้อยแปดสิบอะกูขับกลับมากูขับไม่สนใจยี่อะไรเลยเว้ยแล้วกูแม่งก็บิดบิดแบบบิดบิดเลนซ้ายรถรถวิ่งช้าแล้วกูก็หักขวาไปเว้ยกูก็หักขวาไปแล้วกูก็พุ่งไป
โอ้ย
ว้าว แล้วก็ไอ้เหี้ยเด็กที่มันซ้อนรถแม่อยู่อะหันหันมามองเว้ยแล้วก็แบบมันก็ตกใจแบบโอ้โหโอ้อะไรอะแบบอะไรอะไรไม่รู้วิ่งวิ่งผ่านมันไปไวๆอะโอ้โหไอ้เหี้ยแบบกูคือความเร็วอะประมาณนี้ประมาณนี้